สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดี FC นะครับ ทางช่องบ่าวยันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกคือเก่านะครับ วันนี้ก็มาพอกับผมนะครับใน บรรยากาศเศร้าๆนะครับวันนี้ก็เสียงบ่ค่อยมีนะครับ เนื่องจาก ผมก็เป็นไข้นะครับเพิ่งหายนะครับ สำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนำเนียนะครับเด้อ ออกไปข้างนอกนะครับก็ อย่าลืมนะครับ ติดร่มไปด้วยนะครับนี่ครับ ผมก็มายืนอยู่บนสะพานนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็ พาจอดรถนะครับ ตีบนสะพานเลยครับ หมายแรกเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาตีตรงนี้ไปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับวันนี้ผมก็จะได้ว่าเป็น เขียดจิกนะครับเขียดหมาน้ำผมมือเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาไปตกนะครับหมายยังสวยเลยครับนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หมายอย่างงามเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสียงไม่ค่อยมีนะครับเพิ่ง หายจากการเป็นไข้นะครับ เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนครับผม สายสด ไม่อดตาย ครับก่อนที่จะไปตกทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ เหยื่อมาน้ำผมก็จะเป็นเหยื่อเขียดจิกนะครับ ภาษาอีสานผมเรียกว่าเขียดจิกนะครับ หรือว่าเขียดใบบัวนะครับ สำหรับ เบ็ดที่ผมใช้มือนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเบ็ด CO นะครับ CO ทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับ สำหรับเบ็ดได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำขายนะครับ เป็นผู้ใดอยากได้ก็ เข้ามาดูคลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนเกี่ยวเหยื่อกันเลยนะครับ จะเริ่มจากตัวบนนี่แหละครับ เบ็ดตัวบนนะครับ เกี่ยวเข้าปลายคางนะครับ ให้ทะลุที่ปลายจมูกนะครับ เบ็ดตัวที่สองนะครับ ผมก็จะวัดลงมานะครับ วัดลงมาถ้าเบ็ดถึงตรงไหนก็จะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ ให้ดูที่ตรงโค้งของตัวเบ็ดนะครับนี่ ตรงโค้งตรงนี้นะครับ ดึงเหยื่อให้ตรงนะครับ แล้วก็ดึงเบ็ดให้ตรงนะครับ แล้วก็เกี่ยวเสร็จก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับมือนี้นะครับ ผมจะเน้นที่การตีไกลนะครับ ผมจะเอาขาพาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตีไกลนะครับ มันจะได้ไม่ต้านลมนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ท่อกันสวะนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ สายสดไม่อดตาย ไปลุยกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพายืนตีนะครับบนสะพานนี้นะครับ ต้องเบิ่งว่าจะได้ผลบ่นะครับ กันแล้วครับกันแล้ว กันแล้วโดนครับ โดน หมายแรกก็โดนเลยนะครับ โดนเลยครับหมายแรก มาเลยครับ โอ้ย โอ้แต้มแรกก็แต้มใหญ่นะครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับหมายแรกนะครับ แต้มแรกมาเลยครับนี่ ผมก็ยืนตีอยู่บนสะพานนะครับนี่ ครับเทศบาลตำบลบางพึ่งนะครับ ครับหมายยังสวยเลยครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมจับให้เบิ่งครับแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ แต้มแรกของผมนะครับ ในวันนี้นะครับ หมายแรกนะครับแล้วก็แต้มแรกเลยนะครับ มาให้เบิ่งนะครับโดนเบ็ด CO นะครับโดนเบ็ด CO ตัวบนนะครับ ยอดที่เก่านะครับตัวนี้ก็ทะลุเบ้าตาเลยครับ หมายแรกแต้มแรกก็มาเลยนะครับ สุดยอด กับฟ้าหลังฝนนะครับ มันสดใสนะครับวันนี้ ผมปลดให้ดูนะครับ นี่มาแบบ ถังผมก็ไม่ได้เอามานะครับวันนี้ โอ้ปลดยากมากครับ ตัว โอ้โห ครับ ปลดออกมาแล้วนะครับนี่ ยอดคือเก่า มาเนื้อเก่าครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ กับสายสด ไม่อดตาย อุ้ย กันแล้วก็กระโดดครับครับ ไม่โดนครับ โอ้ยครับ เหยื่อรูดไปเลยครับ ไส้แตกเลยนะครับ โอ้ยน่าเสียดายครับ ตัวเล็กครับน่าจะปล่อยก่อนนะครับกัดแล้วก็กระโดดกลับ น่าเสียดายครับเอาไหมเอาไหม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวบอกได้ว่าหลุดอีกอ๋อบอหลุดครับ มาแล้วครับตัวที่สอง ของวันนี้นะครับ มาแอบกัดนี่ครับ แต้มสองครับแต้มสองมาแล้วครับ สุดยอดคือเก่านะครับ หวานๆครับ สายสดไม่อดตายครับ เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งครับ นี่ครับแต้มที่สองนะครับ หาแล้วครับนี่ โดนเป็นปากล่างนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ โดนเป็น CO ตัวบนนะครับนี่ ครับ CO ตัวล่าง อันนี้คือ CO ตัวบนนะครับนี่ ทะลุใต้คางนะครับ โดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เขียดยังติดอยู่ปากเลยนะครับนี่ นะครับ เขียดเขียวเขียดจิกนะครับ โดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดแน่นอนนะครับสายสด ไม่มีอดตายนะครับหลังจากที่ กัดแล้วพลาดไปหลายครั้งมากนะครับวันนี้ ผ่านไปประมาณ3 ครั้งนะครับ หลังจากที่ได้ตัวแรก นี่ก็ตัวที่2ตามมาติดๆนะครับ โอ้โหปลดยากมากครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ สายสดไม่อดตายครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่เอานะครับนี่ ดูนะครับนี่ ดูลักษณะแล้วหัวโตนะครับ ตรงนี้ยังผอมนะครับปลาไม่อ้วนนะครับนี่ ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมจะ หลังจากที่ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ให้มันโตก่อนนะครับ ให้มันอ้วนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ กับสายสด ไม่มีอดตาย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไปอย่างเนาะ อุ้ยหลุดครับ อุ้ย เสียดายครับเหมือนจะเป็นชะโดเลยครับดิ้นแห้งๆแบบนี้ อุ้ย อุ้ยน่าเสียดายครับ หลุดไปแล้วครับ อุ้ย น่าจะโดนไม่เต็มครับ เหมือนจะเป็นชะโดเลยครับ กัดแรงๆแบบนี้นะครับ โอ้น่าเสียดายครับ อันนี้มันเป็นวันอะไรของผมครับเนี่ย ครับมาสรุปผลงานของผมในมือนี้นะครับก็ได้มา2 แต้มนะครับ เป็นปลาดาบหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้อ้วนอยู่นะครับแต่ตัวนี้นะครับ เป็นปลาดาบนะครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับผมจะไม่เอานะครับเดี๋ยวผมจะ พาเอาไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่านะครับมาด่าผมอีกนะครับว่า ถ้าไม่เอาแล้วเอาใส่ถังทำไมเอาใส่ถุงทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเอาไปปล่อยนะครับสำหรับ คลิปมื้อนี้นะครับตำบลบางนาง แล้วก็ มาที่ตำบลบางพึ่งนะครับ ขับรถมาถึงตำบลบางพึ่งเลยนะครับวันนี้ ก็ได้ผลนึกเอานะครับ สายสดไม่อดตายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆที่เขามารับชมคลิปนะครับ หลังจากที่ผมหายจากอาการไข้หวัดใหญ่แล้วนะครับก็เสียงก็ยังพอได้มีนะครับ แต่ผมก็อยากออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมกันอีกนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเลยนะครับเด้อผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ แต้มที่3ครับ ขากลับ หมายเดียวจอดนะครับ สุดยอดนะครับนี่ เลยครับ ตรงนี้นะครับนี่ ใต้สะพานนี้นะครับ สุดยอดเลยครับ ตัวอ้วนๆเลยครับ ตัวนี้ สุดยอดอีหลีหมานคือเก่าครับ สายสดไม่อดตาย นี่นะครับ ทั้งหมดที่ผมได้มานะครับ ก็3ตัวนะครับ อยู่ใน นี่นะครับ อยู่ในกระสอบมี3ตัวนะครับ ตัวหนึ่งมันเป็นปลาดาบนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ มันผอมนะครับ เป็นปลาดาบนะครับ นะครับ ผมก็จะปล่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดบ้านเก่านะครับตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองนะครับนี่ ตัวนี้มันผอมนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ นะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ก็จะเอาแค่2ตัวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปครับ